กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับน้องเอคนบ้าหวยรวยแน่นอนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาช่องนะคะมีแนวทางดีๆจะได้ไม่พลาดค่ะวันนี้เจอกันซึ่งวันนี้เป็นวันอะไรคะวันพุธจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์นะคะเราก็จะเจอกันตลอดเลยเพราะว่ามีแนวทางของลาวพัฒนาชุดน้องเอลาวมาแล้วรวมถึงฮานอยฮานอยพิเศษฮานอย VIP นะ ลาวสตาร์และลาวจำปาสัก6แนวทางจุใจแน่นอนส่วนแนวทางของอีกหนึ่งแนวทางคือมาเลเซียนะไปรับชมได้ทาง Facebook แล้วกันค่ะเพราะว่าหนูก็ลืมคิดเหมือนกันวันนี้ <laughs> นะช่วงนี้อาจจะห่างหายจากหน้าจอไปบ้างนะคะเพราะว่าเรามีงานเยอะแยะมากมายนะชีวิตคือการเดินทางจริงๆชีวิตคือการเรียนรู้นะคะท่านผู้ชมค่ะทุกวันนี้นะคะงานคือเงินและเงินคืองานค่ะอะไรที่เราแบบได้เงินก่อนเราก็ทำก่อนใช่ไหมคะท่านผู้ชมแต่ทุกคนก็เป็นเหมือนพี่น้องนะคะ ในครอบครัวของเรานะคะคอยผลักดันคอยสนับสนุนพวกเราไม่ว่าจะเป็นน้องเอ๋และน้องบูมนะคะแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ทุกกำลังใจนะคะไม่ว่าจะแบบหายไปไหนไม่สบายหรือเปล่านะคะขอบคุณมากๆที่คอยเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น add ไลน์ Facebook หูเยอะแยะมากมายขอบคุณจริงๆค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มรูปแบบ แต่ฉะไหนเลยนะคะฝนถึงตกเล่า <laughs> นะช่วงนี้ฝนตกนะดูแลเช็คสภาพอากาศดีรอบที่แล้วหนูไปกางเต็นท์นะที่จันทบุรีมาโอ้โห ชุ่มฉ่ำกันไปเลยค่ะนะชุ่มฉ่ำไปเลยฝนตกทั้งคืนนะแฉะไปหมดนะคะ ผ้ารอง <laughs> เต็นท์ก็แฉะนะเห็นไหมต้องเช็คดีๆว่ามีพายุเข้าหรือเปล่านะคะมีอะไรเปล่าเวลาเราไปเที่ยวเราจะได้มีความสุขแต่ทริปนั้นก็สนุกดีค่ะท่านผู้ชมอ่ะมาเลยแนวทางแรกของน้องเอวันนี้นะทาปากสักนิดนึงให้เป็นสีชมพูพลีสหน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมแบบรอบที่แล้วตกใจทำไมปากซีดขนาดนั้นนะน้องเอโชว์ปากสักนิดนึงนะต้องขออภัยจริงๆอ่ะมาเริ่มต้นที่แนวทางแรกกันเลยค่ะคือแนวทางของ ฮานอยเดี๋ยวเขาลงเองนะฮานอย วันที่ 23 มีนาคม
อยากให้ได้ไปซื้อเทรนเนอร์
2565 เด่น7รอง8นะคะเน้นจะ 3เต็งลงไปซื้ออ่ะรองจะ0รอง82ค่ะ
เสร็จแล้วไปซื้อ
กัน76 89 973 670แล้วก็782ค่ะช่วงนี้ก็ทำงานไปด้วยขับรถไปด้วยนะคะอาจจะมีการพูดคุยกันด้วยนะคะเพราะว่าช่องเราเรียวๆนะคะคือแบบ คือฟรีสไตล์อยู่แล้วไม่เน้นอะไรมากมายอยู่แล้วนะคะสำหรับแนวทาง วันนี้ ผ่านไปแล้วสำหรับแนวทางของฮานอยพิเศษปกติสิวันนี้ ปกติยังหาไม่เจอเอา VIP ไปก่อน VIP ประจำวันที่23มีนาคม2565เด่น7และรอง8เน้น75รอง73 82กัน76 89 375นะคะ982แล้วก็789อาจจะเห็นไหมท่านผู้ชมอาจจะมองว่าทำไมเด่นเหมือนกันรองเหมือนกัน ไม่วางเป็นชุดเดียวเพราะชุดเราจะไม่วางสเปะสปะนะคะตั้งแต่วันแรกที่น้องเอ๋ลง นะวันแรกน้องเอ๋ลงก็จะลงแบบนี้ตัวเด่นและตัวรองนะคะจะไม่สนใจอยู่แล้วว่าเอ้ย เลขเหมือนกันหรือเปล่านะคะเราไม่ทำแบบ แนวทางเหวี่ยงแหนะคะเราทำแนวทางเป็นชุดชอบชุดไหนตามชุดนั้นเล่นยังไงให้ได้ถอน1วิ่ง2รูท3เจาะและ4ลากค่ะ แนวทางต่อมาคือฮานอยเวียดนามนะออกรอบเวลา 18:30 น.วันที่23มีนาคม2565เด่น1รอง2ค่ะเน้น10รอง1928นะคะกัน1729 510 619แล้วก็429ค่ะ วันนี้นะตั้งใจว่าแบบมาส่งงานเนาะนี่ ก็อุปกรณ์รีโนเวทเยอะแยะมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่างชักโครกคืออยู่หลังรถเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ นี่แล้วก็ส่งงานให้กับช่างก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะพาเด็กๆนะคะไปเที่ยวบ้างนะเพราะว่าเราต้องมีเวลาให้กับลูกๆบ้างนะ ซึ่งหนูหาเวลาได้น้อยจริงๆอ่ะต่อกันที่แนวทางของลาวสตาร์นะในกลุ่มลาวด้วยนะคะ วันที่23มีนาคม2565ลาวสตาร์เด่น0รอง9ค่ะเน้น08รอง01แล้วก็98นะคะกัน03 91 908 201แล้วก็491ค่ะสำหรับแนวทางของลาวสตาร์ ตามต่อนะคะตามติดๆนะคะกับที่ลาวจำปาสักค่ะ มีให้ครบนะคะ ลาวจำปาสักประจำที่23มีนาคม2565เด่น7รอง8นะคะเน้น76กันไปเลยนะคะรอง7 76 79นะคะแล้วก็73นะกัน82 89นะ079 276นะคะแล้วก็489นะคะท่านผู้ชม สุดท้ายและท้ายสุดคือแนวทางของแนวทางลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วออกรอบ เวลา2ทุ่มนะ30นาทีมีวันจันทร์พุธและศุกร์ค่ะเราเลยเจอกันไงคะวันนี้23มีนา2565ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วนะคะเด่น7รอง8ค่ะ งวดที่แล้วเข้านะคะ82นะแล้วก็วิ่งรูทนะ8มาคือเด้งบนล่างเลยนะออก883นะ82ยินดีด้วย สำหรับชุดแนวทางของเรามาแล้วนะคะ วันนี้นะได้เด่น7รอง8เน้น76นะคะรอง73 89กัน75 82ใช่ไหม976 475แล้วก็782นะคะช่วงนี้ก็เนี่ย อาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยก็แคปไว้นะแคปไว้ด้วยนะคะ โอเคแนวทางเราได้จบลงไปแล้ว6แนวทางชื่นชอบทุกๆแนวทางถ้าวันไหนไม่ลงสามารถไปกดรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook ของคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะเพราะว่าเราจะไปลงให้ทางนั้นเนาะบางครั้งเราติดงาน ติดภารกิจนะแต่ช่วงจันทร์พุธศุกร์เนี่ยเราจะไม่ค่อยว่างเขาเรียกว่าจะไม่ค่อยพลาดจะลงให้ตลอดเพราะมีแนวทางของลาวพัฒนาที่พี่ๆ FC ทุกท่านตามไม่ว่าจะตามน้องเอกตามน้องบูมนะคะตามได้เลยทุกช่องทางนะคะชอบคนไหนตามคนนั้นเลขมีเข้าไม่หลุดเสมอนะคะอย่าคาดหวังกับพวกเราเกินร้อยนะเชื่อพวกเราสัก 50% อีก 50% เชื่อพี่ๆนะคะเพราะว่าเราเป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่รู้เหมือนกันว่าเลขจะออกอะไรนะคิดเต็มที่ทำเต็มที่นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีเงินใช้เต็มกระเป๋าค่ะสวัสดีค่ะ